อาจารย์คะปวดบั้นเอวข้างซ้ายเป็นไตหรือเปล่าคะ
การเป็นไตนั้นเราต้องดูว่าที่ตั้งของไตอยู่ตรงไหนนะคะ อาการปวดเอวหรือปวดข้างใดข้างหนึ่ง หรือปวดทั้งสองข้างนั้น องค์ประกอบก็คือคุณมีปัญหาเรื่องฉี่ร่วมด้วยหรือเปล่า หลายคนค่ะที่เป็นไตแค่อึนๆนะคะ หรือเจ็บๆหรือจุกๆ อันเนี้ยเราต้องหาสาเหตุ และเราจะมาเฉลยนะคะ ที่ตั้งของไตอยู่ตรงไหน ให้คุณเท้าเอวค่ะ นี่ค่ะ เท้าเอวอย่างนี้นะคะ เท้าเอวไป แล้วคุณก็หันหลังนี่ค่ะ หันหลังอย่างนี้ เท้าเอว หัวนิ้วโป้นี่ค่ะ จุดที่เป็นไตจะอยู่ตรงนี้ค่ะ จะอยู่ตรงหัวนิ้วโป้วิธีการเช็คก็คือคุณเคาะอย่างนี้นะ ปึ้ง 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 ถ้าคุณเคาะแล้วปวดสะดุ้ง ปวดแบบแป๊บๆ ปวดแบบจุกๆ มีโอกาสเสี่ยงค่ะ มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นไต และการเป็นไตนั้น เราจะสังเกตเรื่องปัสสาวะ เพราะไตมีหน้าที่ขับของเสียที่เป็นน้ำออกทางปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเราเช็คเลย ฉี่ใส่กระป๋องไว้ ขุ่นข้นสีผิดปกติ หรือมีเม็ดทรายไหม ฉี่แสบขัดสะดุด หรือบางคนเป็นต่อมลูกหมาก เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ การตรวจเช็คร่างกายไม่ได้ยากเลย เพียงแต่เราแค่สังเกตอาการเรื่องปัสสาวะ และลองเช็คว่าไตที่ตั้งตรงไหม แต่บางคนปวดด้านหน้าไม่ใช่นะคะ ต้องปวดด้านหลังเน้นด้านหลัง เป็นที่ตั้งของไตค่ะ เอาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เท้าเอว วางมือ เคาะหนึ่งสองสามอีกข้างหนึ่งค่ะ วางเอว เคาะหนึ่งสองสามถ้าคุณไม่มีอาการ แสดงว่าไตคุณดีค่ะ แต่ถ้าคุณเริ่มมีอาการ อันนี้เราต้องหาสาเหตุ และถ้าคุณเป็นแน่ ๆ แล้ว คุณอยากจะดูแลเบื้องต้นเกี่ยวกับสุขภาพไต ลองดื่มน้ำเยอะๆนิดนึง อย่าขาดน้ำ ออกกำลังกายพอควรและตวงปัสสาวะดู และเช็คอีกอย่างหนึ่งว่าคุณบวมไหม